รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Honda The City Turbo เข้าสู่ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เติบโตถึงขณะนี้และต่อไปในอนาคตเนี่ยการตลาดสำคัญนะฮะ และเหลือเชื่อไหมครับว่าเราพึ่งโซเชียลมีเดียอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วย การไปออกบูธการใช้ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง มันหวังผลกับการตอบแทนในอนาคตเหมือนอย่างที่นี่แหละครับ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยยังไม่เคยจ่ายค่าโฆษณาให้ใครเลยนะฮะ
แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยนะอ๋อครับอ่าฮะ
ไม่ไม่เคยจ่ายสักบาทเลย นะฮะก็คือได้ได้รู้จักปากต่อปากกันแล้วก็อาศัยมีโซเชียลมีเดียพอสมควรที่จะให้
อ่า อืมครับ อืม
คนเขาได้รู้จัก
อืม
แล้วก็อยากจะมาและสุดท้าย Product ก็ต้องดีหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม Product ดีหน่อยเพื่อที่สามารถที่จะเออเป็นขาประจำสุดท้ายนี่คุณต้องอยู่ได้ด้วยด้วยแฟนจริงๆครับ
อ่าฮะ อืมอ่า สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition เพราะฉะนั้นไอ้การที่ถ้าจะบอกไปทุกวันนี้คนจะตั้งธุรกิจเอาแค่คิดให้ออกว่าโมเดลที่เหมาะสมที่มันไปอย่างยั่งยืนที่อยากจะทำและมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆในยุคสมัยนี้อืม
มันยากฮะ คือคือจะทำธุรกิจเนี่ยผมว่ามันก็ต้อง
อืม
flexible แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรับเปลี่ยนไปด้วย
ใช่อืม
อันแรกในมองที่ตัวเราเองก่อนเราอยากจะออกจากงานมามาเปิดร้านกาแฟ
ครับ อ่า อ่าฮะ
โอเคมันอาจจะทำรายได้มากถ้าโชคดีมากกว่าเงินเดือนที่ได้รับแน่นอนคุณมีทั้งความเสี่ยงและความไม่เสี่ยง
อืม อ่าฮะ ถูก
ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยอื่นใช่ไหม
อ่า ใช่
เปิดร้านขึ้นมาทำเลทำเลไหนดีไม่ดีคนจะมา
เออ ใช่ ถูก
ใช่ไหมถ้าคนมามันก็ดีแต่แน่นอนถ้าคุณไปอยู่ในทำเลดี
ถูก อืมฮึ
ค่าเช่าก็สูง
ก็สูงขึ้น
ใช่ไหมฮะก็ก็เป็นหลายปัจจัยแล้ว market คุณแตกต่างกับเขาหรือเปล่า
อ่าฮะอ๋อ อืม อืม อ่านั่นสิ
คุณจะเปิดร้านกาแฟขึ้นมาคุณเอาเครื่องสวยๆมาวางสักเครื่องนึง
อืม อ่าฮะ
คนจะมาอาจจะมาครั้งแรกมาถ่ายรูป
อืม ครับ
แล้วจากนั้นเขาจะมาอีกหรือเปล่า
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะนี่ก็คือปัจจัยที่ต้องต้องต้องคิด
อืม ครับ
ในเรื่องของการทำการการตลาดกันให้ดี
อืม จริงเพราะว่าเรื่องนี้คือคือในที่สุดในยุคสมัยใหม่ที่เป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตดิจิตอลโซเชียลมีเดียอย่างเราที่ทำขึ้นมาเนี่ย
ครับ ทำครับ
เราใช้ตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช้ใช้ครับใช้
ใช้เหมือนกัน
ผมก็เชื่อในเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า
เออ
มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
เวลาคุณจะโฆษณาอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
คุณต้องไปจ่ายค่าโฆษณาให้กับเจ้าของนิตยสารใช่ไหมเจ้าของทีวี
ถูกอืมใช่ ถูก
ใช่ไหมทำ เขาเรียกว่าเป็น gatekeeper สมัยนี้การทำโซเชียลมีเดีย
อืมฮึ
การทำพอดแคสต์
ครับ
การทำ YouTube
บล็อกเกอร์
คุณไม่ต้องขอใครเนี่ย
อ่า
อ่าคุณอยากจะออกเมื่อไหร่คุณก็ออกได้ แต่อย่าลืมว่าทำได้เยอะ คนทำก็เยอะขึ้นไปอีกเหมือนกัน คุณก็โดดเข้าไปอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันทำได้เยอะ
อ๋อ เออจริง เออ
ใช่ไหมแต่ถ้าทำแล้วแจ๋วจริงๆ
ถูก
คนตาม follower เยอะ
อืม อืม
อ่าอันนั้นก็
อ๋อ
แต่ผมเชื่อในตัวนี้ก็คือว่า
อ่าฮะ
barrier ของ entry เนี่ยมันง่ายขึ้น
จริงอืมฮะ
ใช่ไหม แต่แต่ต้องทำให้มัน
ฮะ
ผลตามมายังไง
ครับ แล้วร้านนี้แล้วร้านของคุณต้นเนี่ยใช่ไหม
ใช้ครับใช้ก็ก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสได้พอสมควรซึ่งจริงๆก็คือผมกับภรรยาก็ทำกันเองเนี่ยนะครับก็เอารูปมีอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม อ่าฮะ อ๋อ เออฮะ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยยังไม่เคยจ่ายค่าโฆษณาให้ใครเลยนะฮะ
แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยนะอ๋อครับอ่าฮะ
ไม่ไม่เคยจ่ายสักบาทเลย นะฮะก็คือได้ได้รู้จักปากต่อปากกันแล้วก็อาศัยมีโซเชียลมีเดียพอสมควรที่จะให้
อ่าฮะ อืมครับ อืม
คนเขาได้รู้จัก แล้วก็อยากจะมาแรกๆก็แน่นอนอาจจะมาไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเนื่องจากมาถ่ายรูปมาดูถ่ายรูปอาหารถ่ายร้านนั่นก็เป็นธรรมดา
อืม อืม ครับ อ่าฮะ
นะครับเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์แบบนี้เขาก็ไปปากต่อปาก
อืม ใช่
แต่คนที่เขาจะกลับมาหรือมายั่งยืน
อ่าฮะ
sustainable เนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้ต้องมีวิธีการต่อละ
อ่าซึ่งตรงนั้นคุณต้นคิดเอาไว้ว่าคือมัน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 ต้องทำยังไง
มันมัน
คือเราเจอมาหลายร้านนะที่แบบว่าประเภทเปิดครั้งแรกสามเดือนคนเยอะมากเพราะมาถึงก็ถ่ายรูปแนะนำ recommend บล็อกเกอร์
ใช่ ใช่
เขียนนู่นนี่นั่นแต่พอเวลามันผ่านไปเนี่ย
ใช่ มันก็มีร้านใหม่เปิดขึ้นมาเยอะแยะแล้วเขาเขาก็ไม่มาละคนที่เป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหม
เออมันก็มีร้านใหม่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ไม่มาเออเนี่ย
ก็อาจจะต้องเอาเรื่องนั้นกลับมาใช้อีก หรือว่ามีอีเวนต์เกิดขึ้นเรื่อยๆและสุดท้าย
เออ อ่าฮะ
Product ก็ต้องดีหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม Product ดีหน่อยเพื่อที่สามารถที่จะเออเป็นขาประจำส่วนใหญ่คนที่มาหาผมส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นขาประจำละ
อ่าฮะ อืม ครับ อืม อ๋อ
นะฮะเขามาแล้วเขารู้ว่าเออเขาอยากจะกินช็อกโกแลตสักแก้วหนึ่งกินขนมสักที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
หรือว่ามาซื้อช็อกโกแลตบาร์ของเราเนี่ยอยู่แถวเนี้ยก็วิ่งมาประจำมาเอาสองสามบาร์คือ
อ่าอืม อืม อ๋อฮะ
อันนี้จะเป็นคนที่
ครับ
ชอบละ
อ๋อถือว่าเป็นแฟนจริงๆนะ
เป็นแฟนจริงๆสุดท้ายนี่คุณต้องอยู่ได้ด้วยด้วยแฟนจริงๆครับ
แน่นอนครับเราจะทำให้ทั่วโลกรู้จักเนี่ยจริงอยู่ยุคสมัยนี้ใช้โซเชียลมีเดียแต่ว่าเรื่องหนึ่งก็คือการมันได้สัมผัสหน้าต่อหน้าคือธุรกิจมันยังต้องมีการพูดคุยหน้าต่อหน้าเจอตัวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ไปออกบูธไหมครับหรือว่าไปด้วยตัวเองเอาร้านของเราเอาความรู้ของโกโก้เมืองไทยเนี่ยไปด้วยตัวเองบ้างไหมครับ
คือผมว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อืม
Product
อ่า
ใช่ไหมโซเชียลมีเดียมันช่วยได้อย่างหนึ่งเพื่อให้รู้จักว่ามัน
อืม ครับ
location อยู่ไหนของมันหน้าตาเป็นยังไง แต่สุดท้ายคุณยังต้องมามี
ใช่
sensory
อ่าถูก
ได้ได้ชิมได้ดื่มเขามีงานใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยผมเรียกว่าได้อยู่ที่ปารีส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะฮะทุกๆ
อืม
ปลายปีสิ้นเดือนตุลาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะมีอยู่ที่ปารีสชื่อว่างานเรียกว่า
ครับ
Salon du Chocolat นะฮะ
อ๋อฮะ
มีอยู่ห้า วันซึ่ง
ห้าวัน
คนมาเป็นแสนโอ้เดินเดินกันไม่ไม่หมดอะฮะ
โอ้ เหรอโอ้ครับ
ครับ ก็มีตั้งแต่ออกช็อกโกแลตมาเป็นขนม
อืม
นะฮะตอนนี้มีตอนนี้ก็มีคนทำญี่ปุ่นไต้หวันจีนอะไรหมดเราถือว่าส่วนนี้เป็นเป็นความหรรษาของเราอย่างหนึ่งใช่ไหมเป็นเป็น luxury อย่างหนึ่งชอบท่องเที่ยว
อืม อ่าชอบท่องเที่ยวอ่ารักท่องเที่ยวอืม
ก็ได้ไปเที่ยวแล้วก็ผนวกกับการได้ไปไปเจอเพื่อนไปเจออะไรอย่างนี้นะฮะก็ทำให้เราได้มีมีชื่อเสียงที่รู้จักอยู่ในวงการนะครับ
อืม ครับอืม อืม อ่าฮะงั้นตอนไปก็กาดโกโก้นี่เลยใช่ไหม
กาดโกโก้ก็ไปเปิดบูธกาดโกโก้หิ้วกระเป๋ากันไปห้าวันเนี่ย
อืม อืม ครับ
อย่างปีแรกเนี่ยสามวันก็ขายหมดแล้วนะฮะ
จริงเหรอฮะโอ้โห
อยู่ที่ว่าเราหิ้วไหวๆหรือเปล่าเท่านั้นเอง
<laughs> นี่ถ้าหิวได้มากกว่านั้นเนี่ย
ใช่
ต้องต้องต้องขายได้มากกว่านี้อีก
เพราะว่าเพราะเขาเห็นของช็อกโกแลตไทยเนี่ยโอ้เฮฮา
อืม
สนุกครับผมว่ามันเป็นการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้รู้จักกับ
อืม อืม อืมอ่าฮะ
ช็อกโกแลตโดยเฉพาะทริปหลังที่ไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของในเอเชียในวงการที่อยู่ในชื่อหลักๆใน
อ่า ครับ อ่า
Southeast Asia เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะอย่างในหนังสือของสิงคโปร์แอร์ไลน์กับหนังสือท่องเที่ยวเนี่ย
อ่าฮะ เออฮะ ครับ อืมฮึ
มันจะมียี่ห้อเนี่ยเราไปเจอหมดแล้วโก KAD KOKOA ของไทยคราคาคาอินโดแล้วก็ติโอฟิโลแล้วก็นี่คือ้
อ่า อ่า โอ
ที่ทำในลักษณะนั้นของประเทศนั้นๆนะครับนี่คือผู้นำในประเทศนั้นๆ
ยี่ห้อ ของแต่ละประเทศนั้นๆอืม ตอนนี้คือคนเนี่ยก็มักจะแห่เปิดร้านพวกเครื่องดื่มหมดเลย
ใช่ใช่
ที่เห็นเยอะที่สุดเลยตอนนี้คือเปิดร้านกาแฟ
อืมใช่ฮะ
แต่ทำไมไม่มีคนเปิดร้านโกโก้เลย
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมว่าเปิดกันเยอะใช่ไหมช็อกโกแลตคุณจะได้โอ้โหทำเป็นรสชาติเต็มไปหมดทั้งเป็นขนมทำเป็น
อ่าฮะ อืม อืม
ช็อกโกแลตบาร์จะไปใส่กับรสชาติอะไรเป็นเครื่องดื่มยังไปได้อีก
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมยังไปได้อีกเหรอ
ยังไปยังไปได้อีกครับคือเท่าที่รู้จาก เอฟ ซี ซี ไอ เนี่ย
อ่าฮะ
วงการช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มาก
อ่า ใช่อืม
แต่อันนั้นคือหมายถึงนับรวมช็อกโกแลตแบบ industrial
อ๋อมองกันทั้งอุตสาหกรรมเป็น billion อืม
โอ้เป็น billion นะเป็นเป็น billion แต่ว่าตัวคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าจริงๆเท่าที่จะพูดให้ตรงๆนี่คือสักสามเปอร์เซ็นต์เองนะ
อืม อืม นะฮะ ครับ
คราฟต์ช็อกโกแลตยังมีโอกาสอีกเยอะ
อ่า อืม
แต่นั่นก็หมายความว่า สามเปอร์เซ็นต์ของคนเยอะยังมีคนรู้จักน้อย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ดีที่สุดก็คือ ทำอะไรให้ sustainable คือไปให้พอดีกับสายป่านที่พอที่จะไหว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหม
ระหว่างการหาสินค้าตัวหนึ่งกับการมาสร้างแบรนด์เพื่อตีมูลค่าแบรนด์ทีหลังเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกนะ
ใช่
ซึ่งซึ่งคุณต้นคิดว่าเรื่องนี้มันมันมันสำคัญแค่ไหนกับคนที่อยากจะทำธุรกิจทุกวันนี้อืม
มัน จริงๆจริงๆสำคัญมากมันมันมีสองอย่างที่คนมองนะอย่างถ้ามาเปิดร้านกาแฟที่คุณบัญชาบอกนะครับ
อืม ครับ
เปิดร้านกาแฟนี่ผมว่าอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องแบรนด์
อ่า
นอกจากบางร้านที่ที่ทำแล้วมันออกมาเป็น unique มี branding ของเขาที่มี positioning ของเขาที่ดี
ใช่ ถูก
ถ้าถ้าเราออกมาสักอันนึงมีมีจอบมีเสียมสักเล่มหนึ่งมาเปิดหรือมีเครื่องสักอันนึงเปิดร้านอันนั้นคืออยู่อาศัยเรื่องของกระแสเงินสด
อ่าฮะ อ่าฮะ ถูก
ใช่ไหมมีความน่าสนใจของร้านบ้างมีคนมาดื่มทุกวันอันนั้น
อ่า ใช่อืม
ก็อยู่ไปได้
อ่าฮะ
อันนั้นอาจจะการ build brand เนี่ยจะแยกนิดยากนิดนึง พอมา build brand เนี่ยผมว่ามัน
อ๋อ
กับเรื่องของตัวกระแสเงินสดเนี่ย
อ่าฮะ
มันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกัน
อ๋อมันมันไม่คู่กันใช่ไหมเหรอ
มันมันผมว่าไม่คู่กันเพราะว่าการ build brand ช่วงแรกๆนี่มันต้องเป็นการมันต้อง
อืม
invest มันต้องลงทุนมากกว่า
เยอะ ใช่
ใช่ฮะทั้งทั้งการทำอะไรให้มันน่าสนใจการมีเขาเรียกว่าเป็นเป็น
อ๋อ อืม
ไอ พี เป็นของตัวเองเช่น
อ่าถูก
วิธีการทำสูตรหรือว่าหรือว่า
ถูกอืม
marketing ก็ตามแต่ marketing ของผมนี่ในแง่ของการดีไซน์การทำรูปลักษณ์ทุกอย่างใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้ไปจ่ายค่าไปจ่ายค่าโฆษณา
อืม อ่าฮะ ครับอืม ลิขสิทธิ์หรือค่าโฆษณาอ๋อฮะ
ใช่ ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์ของคุณสุดท้ายการที่คุณมีแบรนด์ของคุณเนี่ยคุณจะทำ
ครับอืม อ่าฮะ
value จากมันได้เยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นหลักของชาวชาวตะวันตกที่เขามักจะทำธุรกิจแล้วทำแบรนด์ขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับใช่สุดท้ายคุณจะเป็นแฟรนไชส์หรือจะเป็น license หรือจะ
อืมอืม
เติบโตได้หลายวิธีการ
อ่า โอ้โหดูมาถึงตอนนี้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับติดตามตอนต่อไปได้ใน BTimes